ค่ำมาก็เสียงแมงอีจักจั่นฮ้องจ้าพี่น้อง จะฮ้องผ่อนคลาย วันนี้ก็ใส่เสื้อน่ารักดีนะคะ เสื้อซื้อมาให้ บรรยากาศ อุตส่าห์ว่าอำมาลาสิมานอนนำสองมื้อ แต่ว่าเพิ่นฟ้าวเวียก เพิ่นบ่ได้เมือก่อน ก็เลยบ่ได้นอนนำกันซ้ำจักสองคืน เขาบ่ได้กินโตกินตำ ตื่นมาแล้วก็เมือเลย บรรยากาศยามแลงที่บ้านสวนนะคะ เย็นสบายนะคะพี่น้องจ้า ได้เข้าวิว โดยประมาณสวยๆ ทักทายสบายดี บ่มีหยังหลายจ้าพี่น้อง เห็นความเหงา เมื่อวานหมู่มาก็คึกคื้นก็ดีใจ ว่าสิเป็นหลานเป็นหยัง มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 26 เนาะ 27 28 งานดองใบเตยแล้ว ไวขนาด งานดองใบเตยแล้วจ้า จังใดก็คิดฮอดแม่เด้อ แม่บ่มีเวลาทักทาย เมื่อวานนี้หมู่มาก็เลยบ่ได้โทรหาแม่ซ้ำ มื้อนี้ก็ยุ่งๆ จังใดหลายเรื่องหลายแนว บ่าวปีศาจเพิ่นก็เมือปลูกมันอยู่บ้านกับน้องแม่น้องตี้ ปลูกมันแล้วก็เกี่ยวข้าวนาแซง จักถ่ายคลิปลงบ่ บอกว่าให้ถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งได้ ข้าวนาแซงเป็นแต่ว่าหนูกินเบิด หนูมันหลาย หนูหลายเป็นขโยงอยู่บ้านตอนนั้นน่ะ หลายคักหลายแด่อีหลี ได้แต่แอบคิด เบิ่งบ้านกัน เวลานอนต้องเปิดโคมไฟแล้วทุกคน นอนไฟแจ้ง คันบ่แจ้งก็นอนบ่หลับพี่น้องเอ้ย ชีวิต เพราะอยู่คนเดียวเนาะ ส่วนนี้เป็นบ้าแอร์ สิกลับไปกินข้าวอยู่เฮือนอ้ายก่อนมื้อนี้ โอเคครับพี่น้อง วันนี้ก็มีหยังหลาย ทักทายสบายดียามเย็นซื่อๆ จ้าพี่น้องจ้า บ่อยากให้ยูทูบว่างเปล่าเลยทักทาย ก็ได้กะคิดฮอดแม่เด้อ ทักทายแม่ เพราะว่าบ่มีเวลาโทรหาแม่ คิดฮอดแม่เด้อ ฮักแม่เด้อ ได้แต่แอบคิด ได้แต่สบายดี รักแม่ที่สุดในโลกเด้อ คิดฮอดแม่เด้อ คิดฮอดแม่ บ่ได้โทรคุยหลายมื้อแล้ว บ่มีเวลา วันหมู่มาก็เลยแบบ เพราะว่าเวลาคุยกับแม่คุยทีหนึ่งก็โดนนั่นนะ แต่เวลาคันแม่ฮู้ว่าหมู่มาหานะ เพิ่นก็บ่อยากรบกวน ย้านลูกสาวเพิ่นบ่ว่าง โอเคค่ะพี่น้องจ้า คิดฮอดสู่คนสู่คนเด้อค่ะ สบายดีจ้า